วันนี้อู่แอนการช่างจะมานำเสนอกระบะปลูกมันครับขนาดเมตร40คูณเมตร40ครับ สำหรับไอ้รถรุ่น L นะครับ30ถึง50แรงครับ นี่ครับ พาชมรอบๆกันก่อนเลยครับ รุ่นนี้จะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกเลยครับข้างๆอันนี้ก็จะเป็น โครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกล่อง2คูณ2ผสมไอ้3คูณนิ้วครึ่งแล้วก็นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์สีสันสวยงามครับสไตล์ผม นี่ครับ ดูรอบๆกันก่อนเลยครับ นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ครับ แล้วพาดูด้านใต้นะครับ ด้านใต้เหมือนเดิมครับ รอยสามคานเหมือนเดิมครับผ่ากลางตัวหนึ่งครับ ตัวรอยสามตัวนี้จะเป็นเล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับตัวหนาครับไอตัวผ่ากลางจะเป็น2คูณ2ครับตัวหนา นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับมาตรฐานครับ นี่ก็จะเป็นขาตั้งนะครับรุ่นนี้ขาตั้งพับไม่ได้ครับ จะเป็นรุ่นราคาย่อมเยากว่าตัวขาตั้งพับได้ครับสำหรับคนที่งบน้อยครับ แต่ยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมครับสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงสีสันสวยงามครับ เวลากลางค่ำกลางคืนครับจากไรจากนาครับ นี่ครับรอยเชื่อมเต็มครับ กันผุเหมือนเดิมสไตล์ผม นี่ครับใช้งานยาวๆเล็กพื้นหนา2 มิลครับ กระทืบไปเถอะครับ ไม่อยากพังหรอก นี่ครับ เล็กพื้น2 มิลเชื่อมเต็มยาวครับ นี่ครับ ถึงข้างหน้า มาตรฐานครับ ฝาเหมือนเดิมครับ ฝามาตรฐานเหมือนเดิม เชื่อมเต็มครับ นี่ครับ กันผุเหมือนเดิมครับสไตล์ผม สวยๆเท่ๆมาตรฐาน บานพับครับ บานพับ ดูกันใกล้ๆเป็นไงครับ รอยเชื่อมครับ นี่ตัวมัดเชือกครับ นี่ดูข้างหน้าครับ นี่หูสลักครับ รอยเชื่อมมาตรฐานครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ สีสันก็สวยงามครับสีเทาตัดกับสีแดง ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นให้กล่อง2คูณ2ครับตัวหนาเลยครับ ส่วนตัวโค้งนี่ก็จะเป็น3คูณนิ้วครึ่งครับ นี่ครับหนาๆครับ นี่ข้างใต้ก็จะประมาณนี้นะครับ เล็กขาก็เป็นเล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับหนาๆ คุ้มกับเงินที่เสียมาแน่นอนครับ นี่เป็น ที่เสียบลมครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝานั่งครับ นี่ครับ ข้างใน ดูกันยาวๆครับ คุ้มค่าเงินที่เสียมาแน่นอนครับ นี่ก็จะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกครับ หนาๆ อย่างนี้ นี่ครับ เดี๋ยวฝานั่งจะเปิดให้ดูครับ ฝานั่งก็จะมีโซ่เกาะครับ โซ่เกาะนี่ครับ เกาะนี่ แล้วเปิดครับ ฝั่งนี้คือกันครับ ถึงสี นี่ครับ เอาโซ่เกาะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะวัดความกว้างให้ดูครับ เปิดแล้ว 2 เมตร 15 เซนครับ สามร่องพอดีครับ สามคน วันละ 10 ไร่ครับ ไม่ต้องจ้างคนงานมา นี่ครับ นี่เชื่อมเต็มหมดทุกจุดครับ ยาวไปถึงข้างหน้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ